คุณผู้ฟังเคยเจอไหมคะ บรรยากาศร้านอาหารตามสั่งตอนเที่ยงเที่ยงอะค่ะ กลิ่นผัดกะเพรานี่หอมฟุ้งเลย เสียงตะหลิวเสียงกระทะดัง ๆ แล้วก็มีเสียงคุยกันจากโต๊ะข้างๆ ดังหน่อย เป็นผู้ชายสองคนนะคะ คนหนึงก็พูดเรื่องดาราตลกคนหนึ่งว่าโอ้โหรวยมากเลยอย่างนู้นอย่างนี้ เปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นฉันนะสบายไปแล้วไม่ต้องมาทำงานงกๆแบบนี้หรอก สักพักเอ่อก็เปลี่ยนเรื่องค่ะ ไปคุยเรื่องบอลเมื่อคืน คนเดิมอีกนั่นแหละ บอกว่าหูทายถูกเป๊ะเลย บอกแล้วทีมนี้ต้องชนะ ถ้าแทงนะรวยไปแล้ว เออ แต่ก็ไม่ได้แทงจริงนะคะ บทสนทนาแบบนี้เนี่ยเอ่อมันจบไป แต่ดิฉันกลับมาคิดต่อว่า เอ๊ะ การคุยกันแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างไหมทำไมเราใช้เวลาคุยเรื่องที่ไม่น่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะ เรื่องบทสนทนาที่สะท้อนกรอบความคิดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับเรื่องนี้ จริง ๆ บทสนทนาที่เราได้ยินเนี่ยมันเป็นตัวอย่างของการที่เราอาจจะเอ่อโฟกัสผิดที่ไปหน่อย คือมัวแต่ไปสนใจเรื่องความสำเร็จความล้มเหลว หรืออะไรก็ตามของคนอื่นเขา แทนที่จะมองกลับมาที่ทางเดินของตัวเอง หรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันสะท้อนความคิดบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับ ที่เห็นชัดๆ เลยอาจจะมีสักสองอย่าง อย่างแรกที่เรียกว่า hindsight bias หรืออคติเมื่อมองย้อนกลับไปนะครับ
Hindsight bias.
ครับ คือพอผลมันออกมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันต้องเป็นแบบนี้ มันเรื่องทายผลบอลไงครับ พอบอลจบ อ้าว ทีมนี้ชนะ ก็บอกว่าเนี่ยคิดไว้แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
ครับผม อีกอย่างคือ illusion of superiority
อันนี้คืออะไรคะ
คือการที่เราเอ่อเชื่อว่าตัวเองเก่งกว่าความเป็นจริง โดยที่ยังไม่มีอะไรมายืนยันเลย อย่างเช่น มั่นใจมากว่าจะแทงบอลถูกทุกครั้ง แต่ก็ไม่เคยลงเงินเล่นจริง ๆ สักทีแบบนี้ครับ
เขาฟังแบบนี้แล้วชัดเลยค่ะ การคุยเรื่องคนอื่นรวย หรือทายผลบอลลมๆแล้งๆ มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้น หรือทำอะไรสำเร็จจริง ๆ จังๆ เลยนะคะ เหมือนแค่พูดให้สบายใจไปงั้นๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ และถ้ามองลึกลงไปอีกนะ มันมีผลกระทบซ่อนอยู่ด้วย อย่างแรกเลยคือเรื่องเวลา ต้นทุนเรื่องเวลาที่เราเสียไปกับการวิเคราะห์ชีวิตคนอื่น เรื่องที่เราคุมไม่ได้เลยเนี่ย มันคือเวลาที่เราไม่ได้เอามาพัฒนาตัวเองนะ
จริงด้วยค่ะ เสียดายเวลาเหมือนกันนะ
ครับผม แล้วก็มีเรื่องกับดักของ ego trap
กับดักอีโก้
ครับ การที่เราไปวิจารณ์คนอื่น เปรียบเทียบตัวเองกับเขา โดยเฉพาะในมุมที่ทำให้เรารู้สึกดีกว่าเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่กลไกทำให้รู้สึกว่าตัวเองเก่ง ทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็ยังมีมายาคติเรื่องโอกาสที่ผ่านไป การพูดว่าถ้ารู้แบบนี้ ถ้าทำตอนนั้นมันง่ายกว่าลงมือทำตอนนี้เยอะครับ สุดท้ายคือ อิทธิพลจากสิ่งแวดล้อม หรือวงสนทนาที่เราอยู่ด้วย ถ้าเราอยู่ในวงที่คุยแต่เรื่องแบบเนี้ยความคิดเราก็จะวนๆอยู่แถวนี้แหละครับ
อืม ฟังดูแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะถ้าจะติดอยู่ในวงวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราพอจะมีวิธีป้องกันตัวเองหรือรู้เท่าทันมันบ้างไหมคะ
ก็พอมีแนวทางอยู่ครับ อย่างแรกอาจจะต้องลองสร้างเหมือนฟิลเตอร์ในใจเราก่อน
ฟิลเตอร์
ครับ ก่อนจะพูดหรือจะไปร่วมวงคุยเรื่องคนอื่น ลองถามตัวเองแวบหนึ่งว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มีประโยชน์ไหม คนฟังอยากฟังจริงหรือเปล่า ถ้าไม่พูดไม่ฟังจะเป็นอะไรไหม การตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ จะช่วยให้เรามีสติมากขึ้นนิดนึงครับ
เหมือนให้เราฉุกคิดก่อนจะไหลไปตามน้ำสินะคะ แต่บางทีมันก็เลี่ยงยากนะคะ เวลาเจอเพื่อนหรืออยู่ในกลุ่มที่เขาคุยกันเรื่องพวกนี้
ใช่ครับ เข้าใจเลย ในสถานการณ์แบบนั้นอาจจะต้องลองจำกัดเวลา แล้วก็พยายามเปลี่ยนประเด็นดู
จำกัดเวลา
ครับ อาจจะฟังพอเป็นมารยาทแต่ไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืด ตั้ง limit ในใจเลย ห้า นาทีพอ แล้วหาจังหวะชวนคุยเรื่องอื่น เรื่องที่มันสร้างสรรค์กว่า ไอเดียใหม่ๆ เรื่องที่เราเพิ่งไปเจอมาหรือกำลังเรียนรู้อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ การพยายามเลือกสภาพแวดล้อมหรือวงสนทนาที่เราจะใช้เวลาด้วย อันนี้สำคัญมาก การอยู่กับคนที่คุยเรื่องไอเดีย การพัฒนาตัวเอง การลงมือทำมันจะช่วยดึงความคิดเราไปทางบวกได้มากกว่าครับ
อืม ดีเลยค่ะ แต่มันก็มีคำถามต่อนะคะว่า แทนที่เราจะรู้สึกเอ่อหงุดหงิดหรือปล่อยให้บทสนทนาพวกนี้มันผ่านไปเฉยๆเนี่ย เราจะพลิกมันให้เป็นประโยชน์กับเราได้บ้างไหมคะ
โอ้ได้แน่นอนครับ อันนี้น่าสนใจมาก แล้วลองเปลี่ยนมุมมองใช้บทสนทนาพวกนั้นเป็นเหมือนกรณีศึกษาดูสิครับ
กรณีศึกษายังไงคะ
แทนที่เราจะไปตัดสินหรือรู้สึกไม่ดี ลองสังเกตดูว่า เออ คนที่พูดเขามีกรอบความคิดแบบไหนนะทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้น อะไรทำให้เขามั่นใจจัง ทั้งที่ยังไม่ได้ทำเราเอามาเป็นบทเรียนเตือนใจเราได้ว่า ความคิดแบบไหนที่ไม่ work ไม่นำไปสู่การเติบโต
อ๋อ คือใช้สังเกตเพื่อเรียนรู้จากเขา
ใช่ครับ หรือจะมองเป็นวัตถุดิบก็ได้นะ
วัตถุดิบ
ครับ วัตถุดิบสร้างสรรค์ บางทีคำพูดบางคำหรือหัวข้อที่เขาคุยกัน มันอาจจะจุดประกายให้เราเอาไปต่อยอดได้ อาจจะเอาไปเขียนบทความทำคอนเทนต์ หรือใช้เป็นตัวอย่างสอนคนอื่นก็ได้ครับ อย่างหัวข้อที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะ
จริงด้วยค่ะ
และสุดท้ายนะครับ ใช้มันเป็นตัวกระตุ้นเป้าหมายส่วนตัวของเราเลย ทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องทำนองเนี้ย ลองหันกลับมาถามตัวเองว่า แล้ววันนี้เราทำอะไรเพื่อเป้าหมายเราหรือยัง เปลี่ยนความขัดใจให้เป็นแรงผลักดันตัวเองซะเลย
โห เป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเรื่องที่อาจจะน่ารำคาญ กลายเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้เฉยเลย แสดงว่าจริง ๆ แล้วทุกการสนทนาที่เราบังเอิญได้ยินในชีวิตประจำวันเนี่ย มันใช้ฝึกการสังเกต mindset หรือกรอบคิดของผู้คน แล้วก็สะท้อนกลับมาที่ตัวเราได้หมดเลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเลือกจะพูดคุยกันในแต่ละวัน มันบอกได้เลยว่าเรากำลังพาชีวิตตัวเองไปทางไหน การสังเกตบทสนทนารอบตัว เลยไม่ใช่แค่การมองคนอื่นอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการสำรวจความคิดและทิศทางชีวิตของเราเองด้วย
ทนาธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า ถ้าเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตเราหมดไปกับการวิเคราะห์ชีวิตคนอื่น หรือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ แล้วเนี่ย พื้นที่และพลังงานที่จะใช้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเอง มันจะเหลืออยู่สักเท่าไหร่กัน แล้วเราจะเปลี่ยนเสียงคุ้นเคยจากโต๊ะข้างๆ พวกนั้น ให้กลายเป็นบทเรียนเพื่อการเติบโตของเราได้ยังไงบ้างคะ